โต๊ะเจรจาสร้างสันติสุข BRN วันแรกไม่คืบฝ่ายไทยตั้งเป้ายุติความรุนแรง คณะพูดคุยสันติสุขลุยมาเลเซียเปิดโต๊ะเจรจากับขบวนการ BRN รอบใหม่โดยฝ่ายไทยมีฉัตรชัยพร้อมมทนสี่ตั้งเป้ายุติความรุนแรงแก้ปัญหาความขัดแย้งเพื่อสร้างสันติสุขร่วมกัน เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการพูดคุยสันติสุขวันแรกที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียคณะพูดคุยฝ่ายไทยที่นำโดยนายฉัตรชัยบางชวดและหัวหน้าคณะ BRN นายอนัทอับดุลรามาน โดยมีพลเอกสกิฟลีเซลบิดินอดีตผบทบมาเลเซียทำหน้าที่ผู้อำนวยความสะดวก Facilitator ยังหาข้อสรุปร่วมกันไม่ได้ถึงกรอบการทำงานภายใต้แผนปฏิบัติการร่วมสู่การสร้างสันติสุขหรือ Joint Comprehensive Plan Towards Peace ที่ฝ่ายไทยเสนอให้พิจารณาใช้เป็นกรอบในการทำงานร่วมกัน โดยในกำหนดกรอบการทำงานในสามหัวเรื่องของการลดความรุนแรงในจชตการหารือสาธารณะกับภาคประชาสังคมในพื้นที่และการหาทางออกทางการเมืองแก้ปัญหาขัดแย้งโดยนายฉัตรชัยตั้งความคาดหวังให้มีการลงนามข้อตกลงสันติสุขถาวรร่วมกันยุติความรุนแรงในจชตในช่วงปลายปี หกสิบเจ็ด ซึ่งในการประชุมวันพรุ่งนี้จะมีการหารือในรายละเอียดร่วมกันอีกครั้งก่อนกำหนดวันลงนามรับรองภายในเดือนเมษายน หกสิบเจ็ด เพื่อใช้เป็นโรดแมปแผนที่เดินทางในการทำงานของคณะพูดคุยทั้งสองฝ่าย คาดในการหารือวันพรุ่งนี้หัวหน้าคณะพูดคุยฝ่ายไทย จะได้หารือกับทาง BRN ในเรื่องของการสร้างบรรยากาศสันติภาพร่วมกันในช่วงเทศกาลรอมฎอนเดือนถือศีลอดที่กำลังจะมาถึงในช่วงกลางเดือนมีนาคมก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะมีการลงนามปลายเดือนเมษายน ส่วนในการพูดคุยสันติสุขปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มีพลเอกวัลลภ รักษณะเป็นหัวหน้าคณะทั้งสองฝ่ายได้ตกลงร่วมกันสร้างบรรยากาศสันติสุขในช่วงเทศกาลรอมฎอนโดยตลอดช่วงเวลาดังกล่าวไม่มีการสร้างสถานการณ์หรือก่อเหตุร้ายในจชตจากกำลังติดอาวุธของ BRN ซึ่งเป็นกำลังติดอาวุธหลักก่อเหตุความไม่สงบ ในจชตมาตั้งแต่เหตุการณ์ปล้นปืนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ขณะที่ฝ่ายความมั่นคงก็มีมาตรการผ่อนปรนในการบังคับใช้กฎหมายและเปิดโอกาส ให้ BRN กลับมาเยี่ยมญาติพี่น้องและร่วมปฏิบัติกิจทางศาสนาช่วงการถือศีลอด อีกหัวเรื่องที่จะมีการหยิบยกขึ้นพูดคุยในวันพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องห้วงเวลาของการหารือฝ่ายเทคนิคของทั้งสองฝ่ายพูดคุย ในรายละเอียดของการปฏิบัติตามแผนในทั้งงอเรื่องแนวทางปฏิบัติในพื้นที่ของทั้งสองฝ่ายในการสร้างงอบรรยากาศสันติสุขตลอดช่วงการจับเคลื่อนตามทั้งในด้านความมั่นคงและการปรึกษาหารือสาธารณะโดยแบ่งออกเป็นสามระยะและจะมีการตั้งคณะทำงานร่วมกันในการตรวจสอบการทำงานในพื้นที่มีรายงานฝ่ายไทยเสนอให้มีการหารือด้านเทคนิคช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ขณะที่ฝ่าย BRN ขอเป็นช่วงต้นเดือนมีนาคมซึ่งมีพลโทปราโมท ทอพรหมอินทร์แม่ทัพน้อยที่สี่ตัวแทนจากกองทัพภาคสี่ในคณะพูดคุย